ครับผม
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับ 125 ปอนด์ผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรยาวไกลมากนะผมก็ตอนเนี้ยคือผม ไม่ได้มาตรฐาน ผมหลุดมาตรฐานตัวเองไปเยอะมาก ผมก็พยายามเอาตัวเองกลับมาแค่นั้นครับผมต้องโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสเป็นทีละไฟต์ว่าจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุด แล้วก็เอาสภาพร่างกายสภาพจิตใจของตัวเองให้กลับมาให้เร็วที่สุด ให้เป็นปกติครับ
พูดถึงมาตรฐานที่เราบอกว่ามันหลุดมาตรฐาน มันยังไงอธิบายเพิ่มเติมหลุดแบบยังไงฟอร์มหลุดหรือว่ายังไงครับมันเกิดอะไรขึ้น
ก็สำหรับมาตรฐานของผมก็ฟอร์มการชก ไม่เหมือนเดิม สภาพร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม สภาพจิตใจไม่เหมือนเดิม อาจจะเป็นว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคอมเมนต์อะไรเงี้ย ผมว่าเป็นผมหยุดเล่นโซเชียลไปประมาณปีครึ่งเลยนะ ถึงขั้นที่ต้องพบจิตแพทย์นอนไม่หลับ2 เดือนต้องกินยาครับ ก็มีหลายๆอย่าง แล้วก็มันทำให้สภาพร่างกายการซ้อมผม ไม่ปกติ ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม อาจโดนหมัดแบบโดนอาวุธ ไม่ถึกไม่ทนเหมือนที่เคยเห็นมาก่อน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เนี่ยครับ ที่ไม่เหมือนเดิมไม่
แต่ว่า มีผลเหมือนกันในโซเชียลเนาะ
ต่ำกว่ามาตรฐาน ครับผม
ถึงตอนนี้จัดการไงบ้างครับ
ก็ถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่า
มีการ
เหมือนปลง เพราะว่า ก็เหมือนผ่านอะไรมาแล้วก็ เหมือนตกผลึกโดนซ้ำๆๆๆๆจนรู้สึกว่าเฉยๆไปแล้ว คนรักก็มีคนเกลียดก็มีแล้วเข้าใจเรียนรู้โลกให้มากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น แล้วก็รู้สึกกับปรับตัวเองได้ แล้วก็มีเพลงเสียงเพลง มีเสียงธรรมะบำบัด แล้วก็คนที่รักรอบข้างพ่อแม่พี่น้องครับผม
ถ้าผ่านไฟท์ที่19นี้ไปได้ มีใครที่อยากจะเราอยากตามไปแก้มือล้างตาบ้างในกติกา muaythai
ก็ถ้าหากชนะไฟต์นี้ได้ ผมก็ว่าเป็นอะไรที่การมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เยอะมากจะดีมาก ผมก็อาจจะกลับมาในเรื่องสภาพจิตใจสภาพร่างกายอะไรเงี้ย ผมก็คงจะซ้อมต่อเนื่องเลย เพราะว่า ถ้าชนะไฟต์นี้ได้ ผมก็คงอาจจะ ชกคิก boxing ยาวๆก็เป็นได้ครับผม
อยากจะไปคิก boxing
ครับผม
อ่ะเราพูดสุดท้ายฝากถึงแฟนมวยครับน้องที่จะรอชมรอเชียร์ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ครับน้องฝากถึงแฟนมวยครับผม
ครับฝากพี่ๆชาว FC แฟนมวยทุกๆท่านนะครับ ก็อีก2 อาทิตย์ครับผมใกล้แล้วครับ ก็ฝากทุกๆคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ มาเต็มที่มาอยากให้ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่สิ อยากให้ทุกคนเห็นผมกลับมาเหมือนเดิม ครับผม แล้วก็ฝากเชียร์พี่ๆผมด้วยครับ พี่ๆเพื่อนๆผมชาว F ชาว PK ทุกๆคนครับผม ก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในวันนั้นทั้งหมด5คนครับผมก็ฝากเชียร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับโชคดีครับ
ดีครับ ครับ น้องเอาภาพนิ่งไปเลยไหม
เอาอันนี้เลยไหม คือต้องถอด
ได้ หน้า backdrop ก่อนก็ได้
ถ่ายรูป
เดี๋ยว move ออกให้
อะไรคุณอะไรเนี่ย
โดนจี้โดนจี้
อะไรอะคุณอะไรเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยว move ออกก่อนมัน
อันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่ รีบเอาใบมาให้พี่
แป๊บนึงนะคะ
อ่า
เดี๋ยวต้องฟังไม่ได้ยิน
ต้องกรอบขา ก่อนไทยก็เหลือง
หาที่นั่งแล้ว
นั่งเลยนั่งเลย
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็ ดูการ ไปทำอะไรก็ได้ มาสัมภาษณ์ได้แล้วก็ลอง ตั๋วมีคน
ยังไม่โทรติดต่อกันเลย
อ๋อคือพอมันงานใหญ่มันมีให้แค่10 ใบ คนได้คนละ10 มันให้เขา ตัวแหละ ได้ ได้ เพราะว่า เนี่ยพอดีเบอร์เราแล้วเราก็เปลี่ยนเบอร์บ่อย
<laughs>
หัวด้วยดูหุ่นย่อยคิวอันกับอันฟูออกมารับ
ความสูงโอเคแล้วเนาะพี่นาย
ก็จะประกบที่เด่นกีทำไมเนี่ย ที่เด่นกี รัดปุ๊บรับ ที่เด่นกีสองคนในรอแจกลายเซ็น
อ๋อ
หลังเวทีลุมพินีที่เด่นกีเนี่ย
เออหายเลยไม่มา
เขากับอันโฟยอะไรคิวมันแน่ใจอะไร ข้างหน้าอย่างเหมือน บอกมาแล้วทำน้ำหนักเลยนะถึงเวลาช่างตัวยังไม่มา
ขึ้น
มองไม่เห็น
พี่ก็สูง
ถึงเวลาช่างเรายังไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนี่เหมือนเลยนะ
ไม่ผ่านนี่เหมือนนะอันนี้ผ่านอยู่แล้วไม่เคยมีปัญหา ปกติเลยไม่เคยเจอนักมวยไทยด้วยกันไหมไม่เคย
อะไรพี่
เจอต่างชาติหมดเลย
หมดเลยครับ
ไม่เคยเจอไทยเลยมันเป็นมือรับต่างชาติของวันนี่ก็ทำให้คนไปรับอย่างเดียวเลยรับแขกเนี่ย
รับแขก
แพ้ครั้งเดียว
อะไรครับ
แพ้กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
วันแพ้ครั้งเดียวแพ้ไอ้คาเฟนิโก้ แล้วที่มันต่อยทั้งคนในต่างชาติหมดเลยนะ ทุกคนเคยเจอนักมวยไทยเลยไม่เคยเลยไม่จะมีคนเดียวนี่แหละ
อันนี้เดี๋ยวให้ยืนไปเลยก็ได้มั้ง
ขนาดเสกสรรยังเคยเจอ เสกสรรยังเคยเจอคนไทยอยู่แต่แบ็คเลย
อันนี้ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยแล้วต่อยทั้งหลายไฟต์ต่อยเป็น10 กว่าไฟต์นะ เหลือเชื่อนะ
คัดกับฝรั่งเน้นๆเลย
โอเคครับ
รัดลงรัสเซียป่าไปหมดแล้ว
ไม่ต้องเดินเข้าแล้วก็ได้ให้ยืนเลยแหละโอเค พี่พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมไม่แต่เขาบอกเขาหยุดให้
ใช่ไหมคือหนูก็เกรงใจเขา
ไม่ถ้าบอกเขาจะหยุดให้บอกพี่หวังได้
ไม่หนูรู้ว่าเขาหยุดให้แต่หนูก็เกรงใจเขา เราบอกได้ว่า
แล้วแต่
แล้วเอาแล้วแต่
ถ้าบอกดีกว่า
เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีของนักมวยไทย
เขาหยุดให้ไม่เป็นไรหรอกแค่3 คนเนี่ย
บอกว่าคนนี้บอกให้หยุด
บอก
นี่เลยนะว่า
บางเอบอก
อ๋อ
ไม่
รบกวนหน่อยรบกวนหน่อย
เขาบอกแล้วแต่เขา
อันนี้เข้าหลังนะครับ
มันจะเป็นคุณภาพของค่าย เสียงจะดี
โอเค
โอเค
พี่พร้อมนะครับ พร้อมนะ
ไม่มีล่ามเหรอพี่ฟ้า
record กันนะ record
ฮะ
ไม่มีล่าม
ล่าม
นะครับ
ลาบญี่ปุ่น
ไม่มีล่ามเหรอไม่มี
เอานะ
เหรอ
ล่ามเหรอ
เอานะเอานะ
ลาบญี่ปุ่นไหมวะ
โอเคไป5 4 3คิวแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมยอดไอคิว พีเคแสนชัยหรือยอดไอคิว อ.พิมลศรีครับผม
เอาน้องโค้งสุดท้ายความพร้อมหน่อยศึกใหญ่ส่งท้ายปีแล้วนี่การเตรียมตัวไฟนี้เตรียมตัวมายาวนานไหนขนาดไหนน้อง
ก็ไฟต์นี้ผมเตรียมตัวมา2 เดือนเต็มๆครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นไฟต์ที่ผมเตรียมตัวมาดีมากที่สุดแล้วครับที่ผมชกในรายการ ONE มา
การมาต่อยรายการใหญ่เนาะกับผู้ชกที่ฟอร์มก็กำลังดีมาเหมือนกันก็คือเรื่องตัวหมัด มีการทำการบ้านแล้วก็ศึกษาผู้ชกมากน้อยขนาดไหน
ก็ ผมศึกษาคู่ชกมาตลอดครับใน รูปเกมการชกของเขาครับแล้วก็ในการฟิตซ้อมผมก็พยายาม หาวิธีแก้ลูก ที่คู่ชกเก่งๆ เขาทำครับ
ไฟนี้ก็เหมือนเดิมรับแขกต่างชาติอีกแล้ว
ครับ
เป็นนักมวยไทยคนเดียวเลยมั้งที่ไม่เคยเจอนักมวยไทยด้วยกัน
ใช่ครับเป็น น่าจะเป็นผมคนเดียวนะครับที่ไม่เคยเจอนักมวยไทยเจอแต่ฝรั่งครับผม
ยังไงบ้างการเจอฝรั่งไฟนี้เป็นไฟที่เท่าไหร่แล้วจำได้ไหม
ไฟที่12ครับที่
ในรอบ3 ปี
ใช่ครับในรอบ3 ปีเจอแต่ ฝรั่งล้วนๆเลยครับ
แพ้หนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
การเจอฝรั่งครั้งนี้เนี่ยแล้วเป็นคนที่ผลงานสดด้วย
ครับ
เหมือนน่าเป็นการแย่งตั๋วไกลๆกดดันเลยไหม
อืมผมไม่มีความรู้สึกกดดันเลยครับตอนนี้ผมมีแต่ความมั่นใจ ไปเต็มเอี่ยมเพราะผมคิดว่า ผมอยากจะเอาชนะให้ได้ครับผมอยากไปต่อผมไม่อยากอยู่แค่นี้ครับ
สำหรับยอดไอคิวนี่คำว่า ชนะไฟนี้ได้ไปวันใหญ่นี่พูดมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว
ครับ
ครั้งนี้อยากจะพิสูจน์อะไรให้บอสชาตรีหรือว่าคนอื่นเห็นในอาวุธของเราบ้าง
ก็ครั้งนี้ผม ก็หวังไปเต็มร้อยเหมือนกันครับว่าอยากจะเอาสัญญาวันใหญ่ให้ได้ครับ ก็คือต้องทำให้ได้ครับไม่ย่อท้อแน่นอนครับ
เรานี่ขาดในการปิดเกม
ครับ
คิดว่าไฟนี้จะมีลูกที่จะไปปิดเกมไหม
ก็มีแน่นอนครับเพราะว่าผมได้ซ้อม มาอย่าง กับโค้ชของผมครับฟิลิปเป้ครับที่เขาเป็น อันนี้ให้กับอเล็กนะครับ
ตอนนี้น้ำหนักของเราเกินอยู่ประมาณกี่โล
ตอนนี้ก็เกินอยู่ไม่เยอะครับ ก็ใกล้ใกล้แล้วครับก็คุมมาตลอดครับ
ดู145แต่ละไฟที่คุมมาประมาณกี่โลน้องยอด
แต่ละไฟท์ที่ผมคุมมาก็ประมาณ 8-9 โลครับผม
ก็ถือว่า เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าคิดว่า145นี่คือเป็นน้ำหนักที่ระยะได้ยาวๆของยอดไอคิวเลย
ใช่ครับได้ระยะยาวแน่นอนครับน้ำหนัก145ครับ
พูดถึงความมั่นใจตอนต้นน้องบอกเรามีความมั่นใจมาก แล้วถ้าถามในเรื่องโอกาสปิดเกมไปเนี้ยส่วนตัวเราลึกๆหวังไว้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสที่จะปิดเกมด้วยการชนะน็อกได้
ลึกๆแล้วผมก็ 50-50 ครับเพราะ ต่างคนต่างเตรียมกันมาครับก็อยากจะปิดเกมให้ได้สัญญาวันทั้งคู่ครับ ก็หวังกันทั้งคู่ครับ
เราอาจจะใกล้ชิดกับตะวันฉายถึงว่ารูเมทเลยไฟนี้ได้ต่อยในรายการเดียวกันด้วยน่าจะเป็นครั้งแรกที่ต่อยในรายการร่วมกัน
ใช่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้ต่อยในรายการเดียวกันกับพี่ตะวันฉายครับ
แล้วการมีการ กำชับหรือว่ามีการเสริมมีการบอกอะไรเราเพิ่มเติมไหมครับ ในไฟนี้
ก็มีแค่บอกว่าให้ตั้งใจให้ทำมันมาให้ได้ครับก็ให้กำลังใจกันแค่นั้นครับก็เหมือนรู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าต้องทำอะไร ในหน้าที่ของตัวเองครับ
คิดว่าคู่ต่อสู้เราเนี่ย มีอาวุธอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหม
ก็น่าจะเป็นหมัดครับแล้วก็หมัดเหวี่ยง back kick ลูกแปลกประหลาดเขาเยอะครับผมก็เตรียมตัวระวังไปดีเหมือนกันครับ
พูดถึงลูกแปลกๆอะไรอย่างนี้ครับแล้วแบบ เราก็เห็นมาเยอะแบบลูกแปลกเลยอันนี้ทำการบ้านมาเตรียมแก้โดยเฉพาะเลยถูกไหมฮะในไฟนี้เห็นบอกค่อนข้างท่ายากค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะช่วงหลัง
ใช่ครับ ไฟนี้ทำการบ้านมาเยอะครับก็ เตรียมไปแก้เขาโดยตรงนะครับว่าเขาจะเตรียมลูกไหนอะไรมายังไงบ้างครับ
เป้าหมาย สมมติผ่านไฟนี้ไปได้นะสมมติเราสัญญาเรามีการตั้งเป้าไหมหรือว่าอยากจะ เจอกับใครเป็นพิเศษอะไรไงไหมในอนาคตถ้าที่เรามีการวางแผนไหมหรือว่าไปเรื่อยๆเลย
ก็ ถ้าสมมติผมได้สัญญาเป้าหมายของผมก็อยากจะ ไต่ ranking ไปเรื่อยๆครับเพราะผมอยากติดในอันดับ ranking 5 top ranking ก่อนครับ
เราคิดว่าในรุ่น 145 เรานักชกเยอะเหลือเกินเราคิดว่าในรุ่น 145 เนี่ยในสายตาเรามองว่าใครเป็นระดับของต้นๆที่คิดว่าน่าเป็นงานยากสุดในรุ่นนี้
อันดับงานยาก ของ 145 ก็น่าจะเป็นน้องนาบิวครับก็เขาสูงยาวครับ
ผมเรียกว่าเป็นตัวบั๊กของรุ่นเลย
ใช่ครับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กครับ
อ๋อ แล้วต่างชาติเรามีมองใครไปบ้างไหมฮะ
ต่างชาติเหรอครับ ต่างชาติ ก็ ไม่ ได้มองใครเลยครับ
คือศึกษาก็คือหลักๆก็จะมีซุปเปอร์เล็กมีนาบิวหลักๆ
ใช่ครับเพราะเป็นตัวตึงของในรุ่นนี้เลยครับ
เดี๋ยวอะไรคิวสุดท้ายฝากถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์เราจะถึงประมาณ2
ครับ
สัปดาห์
ได้ครับก็ ฝากถึงแฟนมวยทุกคนด้วยครับก็รอเชียร์รอติดตามผม ยอดไอคิว อ.พิมลศรีหรือยอดไอคิวพีเคครับก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์สำคัญสำหรับผมก็ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วก็ แต่ผมหวังไว้เต็มที่ในไฟต์นี้ผมจะเอามันมาให้ได้ครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับขอบคุณครับยอด
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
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 ありがとうございます
ありがとう อีกอีก
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปหน้า
ก่อนที่เรานะ
backdrop หน่อยนะครับ
เมื่อกี้แซวเยอะถึงเวลาจะเรียกชื่อไม่เรียกไม่ถูก ยอดอึกหรือมึงชื่ออะไรวะ
ยอดอันปุ
ยอดไอโป แซวเยอะ
เรียกผมยอดอันปุเสียเลย
ขออนุญาตขยับไมค์ก่อนนะคะ
ภาพจำไงภาพจำ
ผมไม่เขาเลย
เซลไปเซลมาเดี๋ยวแฟน เซลไปเซลมาเนี่ยตอนนี้แฟนมวยเริ่มงงแล้วเนี่ยยอดอันโปเลย
อย่าไปยอมผมอย่าไปยอมผม
เฮ้ยต้องยอมต้องยอมต้องยอมคืน
ไม่ยอมผมแน่นอนนะ
ได้คิวเดินหน้า step
มีกางเกงตัวอื่นไหมครับ กางเกงตัวอื่นมีไหม
ไม่มีเลย
มีตัวเดียวเลยเหรอ
คุณถอดกางเกงเขาให้เลย คุณถอดกางเกงไปเนี่ยถอดไปถอดไป
เออเดี๋ยวขึ้นตัวลงพวกพีไง
ไม่ได้อีก
เดี๋ยวแล้วไม่มาถามไป
ไม่ได้ไม่ได้ ลงไปก่อน
ใส่พีเคได้ไหม
นะไม่เกี่ยวว่าเลยได้ มันติดทิ้งนี่เลยมั้งติด ทิ้งนี่เลย เสร็จยังอ่ะ วันถ่ายเสร็จยังอ่ะ
กันยังไม่มาเลย
ฮะ
กันยังไม่มาเลย
เอาตะวันร้อนๆมาก่อนเอาตะวันร้อนๆมาก่อน ถ่ายหน้าตะวันร้อนๆ
เดี๋ยวคนไม่เข้าใจเดี๋ยวคนก็มานั่นอีกเออช่างแม่มันเดี๋ยวก็เป็นเอ็กซ์
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ตะวันฉายเนี่ย ตะวันนา
ไม่ตะวันฉายตะวันนา
นี่ตะวันนา
ตะวันนา
บางกะปิ
บางกะปิด้วยดี
ตะวันฉายตะวันลูก
ตะวันฉายกันตะวันฉายเนี่ย โอ้ยพอมาวิ่ง
เออเดี๋ยวพี่เหรอว่าไงตะวันรอ
นู่นนะผมมีพบคนซ้อมไปวิ่งนะ
เฮ้ย ตะวันนาเรียบร้อยมาจ้ะโอเคยืนโต๊ะมายืนโต๊ะ
โอ้
นี่ตะวันแดง
นี่ตะวันแดง
ยืนโต๊ะมายืนโต๊ะโอเคเก่งมากครับ
นะ
หนึ่งสองสามดีหนึ่งสองสาม โอเคนี้ยกการ์ดเลยจ้ะการ์ดโอเค ไปเฉียงตัวพี่นิดนึง โอเคดีครับหนึ่งสองสามโอเคยับมาหน่อยจ้ะยับ
ไม่นอนนี้ไม่ชอบเข้าตา
โอเค ฮุกครับฮุก
ดูนิ้วดิพี่ เนี่ยเวลา
อัปเปอร์คัตหน่อยอัปเปอร์คัต พันศอกพันศอก
นอกในจะเป็นยังไงวะ
โอเคครับ
ไม่มีนวมเป็นยังไง
ปิดตัวอีกนิดนึงหมุนมา
อย่างนั้นเหรอพี่
ไม่มี
นี้ก่อนโอเคดีครับหนึ่งสอง
แต่ไม่ได้
แทงเข่าแทงเข่า หนึ่งสองสาม แล้วเป็นไงนะคอยที่หนึ่งสองสามมาแทง ดีโอเค
ไปทำผมดอง
ขอเตะหน่อยเตะ นี่ครับผมโอเคเอาหนึ่งสองสามเตะเออ
ตะวันลุ่ง
นี่ครับ ขอที่หนึ่งสองสามเตะ โอเค เรียบร้อยนี่เดี๋ยวชกลมชกลมครับผม
ชาโดครับ
ไป
ชาโด boxing ไปเลย
โอเคเอานะหนึ่งสองสามไป
ยาวไป
มันไป
ไปถ่ายเขาเดี๋ยวไปดราม่าดีครับดีครับไปเรื่อยๆก่อนได้เลย
แล้วปัดดูที่ได้ไป ไปขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วมันซ้อมรอบนี้ ซ้อมกี่ มันซ้อมรอบสุดรอบนึงที่นี่เขาแบ่งสองรอบ
โอเคไหมครับทุกคน
ขอถ่ายครับ ตั้งใจ
ข้างซ้าย ข้างวง
ไปถามน้องๆจากคนข้างหลังเลยระเบิดเจียคืออะไร
คิวพี่ขอหน่อย ขอแบบ เท้าเอวเท้าเอว ข้างวงพี่นะ เอามือปล่อยข้างตัวเลยครับให้ตัวเดียว ผม